สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่ชอบฟังเรื่องหลอน หนึ่งร้อยแปด เรื่องผี วันนี้มีเรื่องหลอนมาให้ฟังก่อนนอนกันอีกแล้ว ในชื่อตอนว่า เสน่หาอาฆาต เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นที่พิมพ์ หญิงสาววัย ยี่สิบ ปลายๆ พนักงานฝ่ายการตลาดที่มีชีวิตเรียบง่าย และอนาคตที่สดใส เธอมีเพื่อนสนิทสองคน คือฟ้า สาวมั่น ผู้ยึดมั่นในเหตุผล และมิน หญิงสาวอ่อนโยน ที่เชื่อในเรื่องลี้ลับและสัมผัสที่หก ชีวิตของพิมพ์คงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น หากไม่มีเก่ง เพื่อนร่วมงานจากอีกแผนกหนึ่งเข้ามาวนเวียน เก่งเป็นชายหนุ่มท่าทางซื่อๆ แต่แววตาของเขามีบางอย่างที่ทำให้พิมพ์รู้สึกอึดอัด เขาพยายามตามจีบเธออย่างหนักหน่วง แม้ว่าจะถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วนก็ตาม การตามจีบของเขาเริ่มจากการส่งข้อความทักทายในตอนเช้า กลายเป็นการซื้อของมาวางไว้ที่โต๊ะทำงานโดยไม่บอกกล่าว และลุกลามไปถึงการดักรอที่ลานจอดรถทุกเย็น พิมพ์รู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวของเธอกำลังถูกคุกคาม ความรำคาญเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความกลัว พิมพ์ พี่ว่าไอ้เก่งมันแปลกๆนะ ฟ้าพูดขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พวกเธอนั่งทานข้าวด้วยกัน สายตาที่เขามองพิมพ์มันดูไม่น่าไว้ใจเลย มันไม่ใช่แววตาของคนแอบชอบ แต่มันเหมือนสายตาของนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อไม่มีผิด ดูแล้วขนลุก มินก็รู้สึกเหมือนกัน มินเสริมขึ้น พลางขยับตัวอย่างไม่สบายใจ รอบๆตัวพิมพ์ช่วงนี้ มินรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆ มันเย็นๆ มืดๆ บอกไม่ถูก พิมพ์ได้แต่ถอนหายใจ พิมพ์ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พูดตรงๆก็แล้ว พูดดีๆก็แล้ว เขาก็ไม่เลิกยุ่งสักที จุดแตกหักเกิดขึ้นในงานเลี้ยงของบริษัท เก่งดื่มจนเมาไม้และเดินเข้ามาหาเรื่องพิมพ์กลางวงสนทนา เขาพยายามจะฉุดแขนเธอออกไปคุยด้วย พิมพ์สะบัดแขนออกอย่างแรง และตวาดใส่เขาด้วยความโกรธจัด บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ชอบก็คือไม่ชอบฟังไม่รู้เรื่องเหรอ แววตาของเก่งที่มองมาในตอนนั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาตแค้น เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่สายตานั้นมันอำมหิตจนทำให้พิมพ์ขนลุกซู่ หลังจากวันนั้นเก่งก็หายหน้าไปจากชีวิตของพิมพ์ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ เธอรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ความสงบสุขนั้นก็อยู่กับเธอได้